320 ดีเซลคันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับปี 2022 ไมล์ของเขาวิ่งมาเพียง 60,000 กว่าโลเท่านั้นเอง บอกได้เลยว่าคันนี้ยังเหลือ BSI จากศูนย์ BMW ด้วยนะครับ เหลือถึงปี 69 เลยนะ วันนี้เอพามาพบกับเจ้ารถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นี้กันครับ ก่อนอื่นนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าเพิ่งเข้ามาใหม่ๆ สดๆร้อนๆเลยนะคะสำหรับตัวเจ้าซีรีส์3คันนี้นะครับสำหรับตัวนี้เป็นรหัสนะครับ 320 ดีเซลนะครับทำกำลังแรงม้าได้สูงสุดถึง 190 แรงม้ากันเลยนะครับ ดูไฟหน้าวิบวับวิบวับเลยนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ LED นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว M Sport ด้วยนะฮะ เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันครับ นะครับสำหรับคันนี้นะครับมาพร้อมกับล้อนะครับเป็นแบบ M Sport นะ แล้วก็ขอบนะครับอยู่ที่ขนาด 18 นิ้วนะฮะสัญลักษณ์ M ตรงนี้เลย มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแบบนี้เลยนะครับ ตามมาดูด้านหลังกันดีกว่า ไฟท้ายเป็นแบบ LED คันนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าแล้วนะฮะ เบาะของเขาสามารถพับได้เลยนะ ห้องโดยสารตอนหลังมาพร้อมกับแอร์โซนหลังด้วยนะฮะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้ามาพร้อม memory ถึง 2 ตำแหน่ง
พวงมาลัยหุ้มหนังแบบสปอร์ต เป็นแบบมัลติฟังก์ชัน มาพร้อมกับกล้องถอย แอร์ แยกอิสระ ระหว่างผู้นั่งและก็ผู้ขับขี่ เกียร์ ปุ่มสตาร์ท เป็นแบบสปอร์ต ดีไซน์ใหม่ สวยงามมากยิ่งขึ้นครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า 320 ดีเซลคันนี้เรานะครับขายเพียง 1,598,000 บาทเท่านั้นนะคะโอ้ลดเกือบ 3 ล้านเลยนะ ประหยัดมากๆเลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับเข้ามาชมที่โชว์รูม Big Apple Car ของเราได้เลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ